งครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเกาะกระแสกีฬาไทยกับผมนนท์รัศมีวิมลดารากรนะครับ วันนี้นี่ข่าวแรกไม่ต้องไปพูดถึง เรื่องไหนเลยครับต้องพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน23ปีก่อนเลยครับหลังจากที่ เมื่อวานนี้นะครับ ลงเล่น ในเกมสำคัญเจอกับมาเลเซียเป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม โจทย์คือต้องเอาชนะให้ได้ครับเพื่อที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชียที่จะแข่งขันกันในเดือนมกราคม นะครับและปรากฏว่าเราก็ทำได้สำเร็จนะครับแต่กว่าจะได้ประตูชัยนี่ ต้องรอจนถึงท้ายเกมเลยนะครับเราย้อนกลับไปติดตามรายละเอียดของเกมเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับสำหรับเกมที่ ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ หลังจากที่2นัดแรกเนี่ยไทยมี4แต้มจากการชนะมองโกเลีย และเสมอเลบานอนครับส่วนมาเลเซียมี3คะแนน เขาก็ต้องการชัยชนะเหมือนกันเพื่อที่จะรุ้นผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ปรากฏว่าก่อนเริ่มเกมเนี่ยโอ้โห ฝนตกหนักเลยนะครับจริงๆนี่ จะเตะตั้งแต่ตอนทุ่มครึ่ง ปรากฏว่ากว่าจะได้เตะ3 ทุ่มนะครับต้อง รีดน้ำในสนาม เพื่อที่จะไม่ให้ น้ำขังนะครับแล้วกว่าจะได้เตะกันเนี่ย3 ทุ่มเลยนะครับโดยรายชื่อ11ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยนะครับก็จะมี ชมพัฒน์บุญเลิศเป็นผู้รักษาประตูนะครับนอกนั้นมีชานนท์ธรรมา เสกสรรราตรีสิทธาบุญล่าคาคณะคำยกธนาวุฒิโพชัยยศกรบุรพาอิกลาสสันหรน วาริชชูทองพิชิตชัยเสียงกระโทกแล้วก็พลเอกมณีกร นะครับ โดย เกมการแข่งขันในครึ่งแรกเนี่ย ทั้ง2ทีมก็พยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่กันนะครับเพื่อที่จะหวังยิงประตู เพราะว่าทั้ง2ทีมก็ต้องการชัยชนะนะครับแต่ว่ายังไม่มีใครสามารถทำประตูได้เกมผ่านไปแล้ว20นาที สกอร์ก็ยังเสมอกันอยู่0-0ครับ จากนั้นในนาทีที่27ธนาวุฒิโพชัยได้จังหวะเปิดบอลจากด้านขวาเข้าไปในกรอบเขตโทษ ผู้รักษาประตูของมาเลเซียเนี่ยปัดบอลออกมาเข้าทางยศกรบุรพาได้โอกาสยิงโล่งๆเลยครับแต่ว่า บอลดันเหินข้ามคานออกไปนะครับ ส่วน นาทีที่34ครับยศกรบุรพาเนี่ยยกบอล เข้าไปในกรอบเขตโทษให้เสกสรรราตรี ก่อนจ่ายกลับมาให้คณะคำยกได้โอกาสยิงโล่งๆครับส่งบอลเข้าไปช่วยพาทีมชาติไทย นำมาเลเซีย1-0ครับ แต่หลังจากนั้นอีก10นาทีครับนาทีที่44ครับจากจังหวะเตะมุมของฝั่งมาเลเซีย บอลลอยมาเข้าทางอามัดไอซาฮาดีครับตวัดยิงเข้าไป ช่วยให้มาเลเซียตามตีเสมอ 1-1 ครับลูกนี้ถือว่าเป็นลูกยิงสุดสวยเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีฝ่ายไหนทำประตูได้นะครับจบครึ่งแรกนี่เสมอกัน 1-1 ครึ่งหลังไทยเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับด้วยการส่งธนกฤษโชติเมืองปักลงไปเล่นแทนธนาวุฒิโพชัย นาทีที่53ครับไทยเกือบได้ประตูอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะที่สิทธาบุลล่าเนี่ยหยอดบอลให้เสกสรรราตรีพังอกให้คณะคำยกยิงติดล็อกออกหลังไปครับ นาทีที่65ไทยเปลี่ยนตัวคนที่2ครับด้วยการส่งชวันวิทย์ แซ่เล่าลงไปเล่นแทนอิกลาสันหรน หลังจากนั้นไทยยังบุกอย่างหนักครับแต่เจาะไม่เข้าและนาทีที่75ครับไทยเปลี่ยนตัวคนที่3ส่งชนะพัฒน์บัวพันธ์ลงไปเล่นแทนสิทธาบุลล่า นาทีที่86ท้ายเกมแล้วครับคณะคำยกแทงให้ชวันวิทย์แซ่เล้า แต่งเข้าซ้าย ยิงแต่ยังไว้ติดเซฟอีกครั้งหนึ่ง และไทยก็เปลี่ยนคนสุดท้ายครับส่งศิรภพวันดีลงไปเล่นแทนเสกสรรราตรี ช่วงทดเจ็บนาทีที่2ครับยศกรบุรพาได้บอลก่อนไหลเข้ากลางให้คณะคำยกยิงเข้าไปครับ โอ้โหคนไทยได้เฮกันเลยครับ นำ 2-1 และเป็นช่วงทดเจ็บแล้วใกล้จะจบเกมแล้วนะครับ และจนจบเกมครับไม่มีประตูเพิ่มนะครับไทยก็ชนะมาเลเซียได้2-1ครับเรียกว่า แม่บีบหัวใจเลยทีเดียวนะครับกว่าจะมาได้ประตูชัยกว่าจะมาได้ประตูที่ต้องการนี่ต้องรอจนถึง 90+2 ได้3แต้มครับได้แชมป์กลุ่ม F มี7คะแนนเท่ากับเลบานอนแต่ประตูได้เสียดีกว่าแล้วก็ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน23ปีรอบสุดท้ายที่ ซาอุดิอาระเบียในเดือนมกราคมปีหน้า ได้สำเร็จนะครับโอ้โหกว่าจะเก็บชัยชนะได้นี่ นึกว่าจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็มาได้ในช่วงทดเจ็บ นะครับก็ต้องบอกว่าคาคานะนี่เป็นฮีโร่เลยนะ สรุป 16 ทีมสุดท้ายในศึก U23 ชิงแชมป์เอเชียที่จะแข่งที่ซาอุดิอาระเบีย ในวันที่ 7 มกราคม 2569 นะครับ ทีมจากอาเซียนเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายแค่ 2 ทีมครับคือเวียดนามและไทย ส่วนอินโดนีเซียที่จบอันดับ 4 เมื่อครั้งที่แล้วคือปี 2024 เนี่ยตกรอบคัดเลือกนะครับ พวกเขามี 4 คะแนนในกลุ่ม J ซึ่งไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบสุดท้าย นะครับส่วนไทยเนี่ย เคยทำได้ดีที่สุดในรายการนี้ก็คือ เข้ารอบก่อนรองหรือว่ารอบ8ทีมสุดท้ายเมื่อปี 2020 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ ทั้ง 16 ทีมมีดังต่อไปนี้นะครับนอกเหนือจากไทยแล้วเวียดนามแล้วก็จะมีซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพ มีจอร์แดนญี่ปุ่นออสเตรเลียคีร์กิสถาน อิรักกาตาร์อิหร่านเกาหลีใต้ซีเรียจีนอุซเบกิสถานเลบานอน แล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็ถือว่าเรา ทำได้ตามเป้าหมายนะครับถึงแม้ว่าจะต้องลุ้นเหนื่อยก็ตามสุดท้าย เราก็ได้แชมป์ ในกลุ่ม F ไปครองนะครับ7แต้มเท่ากับเลบานอนนะครับแต่ว่า ลูกได้เสียเราดีกว่า นะฮะ แล้วก็ได้แชมป์กลุ่มไป นะครับ หลังจบเกมการแข่งขันครับทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับเฮดโค้ชของทีมชาติไทย ชุดนี้นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ โดยที่ โค้ชวังนะครับ ก็ บอกว่า นัดนี้เนี่ยเราเจอสถานการณ์ฝนตกนะครับทำให้ความกระหายเหมือนจะหายไป แต่ก็ต้องขอบคุณ ท่านนายกสมาคมมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำครับที่ท่านให้กำลังใจเต็มที่ในทุกเกม รวมถึงผู้บริหารรวมถึงโค้ชของแต่ละสโมสร เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ให้นักเตะเข้ามาร่วมในแคมป์นี้ซึ่งบางคนสามารถเข้ามาช่วยยกระดับได้ดีเลยทีเดียว ตอนเข้ามารับงานในแคมป์แรกๆเนี่ยน้องๆหลายคนยังไม่ได้ pre-season แต่พอมาในแคมป์2ก่อนจะมาเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือก น้องๆได้ pre-season กับสโมสรและเราก็ได้นักเตะที่มีคุณภาพเข้ามา ทำให้เรื่องของการวางแผนแท็กติกค่อนข้างจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ก่อนที่ทางคณะคำยกจะมาร่วมทีมเนี่ยโค้ชวังบอกว่าได้โทรหาทั้งคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาและโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับจริงๆจะเรียกเขาเข้ามาตั้งแต่จบเกมที่เมืองทองเจอกับอยุธยาครับแต่ว่าน้องมีอาการบาดเจ็บทำให้ ได้เขามาก่อนที่จะเริ่มแข่งขัน แต่มันไม่ได้ช้าเกินไปนะฮะไม่ว่าแมตช์ที่แล้วหรือแมตช์นี้ที่เขามีทั้งแอสซิสต์และยิงประตูได้ก็แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถยกระดับทีมได้ ก่อนถึงซีเกมส์เราจะมีแคมป์ฟีฟ่าเดย์อีก2รอบแล้วก็ได้บอกเด็กๆไปว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันครั้งนี้เป็นแคมป์ที่2อาจจะไม่สามารถวางแท็กติกที่มันซับซ้อนมากได้ก็ต้องพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดแต่ละจุดไป อยู่ในแคมป์3เดือนตุลาคม อาจจะเรียก นักเตะ เข้ามาซึ่งจะเป็นนักเตะที่เป็นโครงสร้างของชุดนี้เพื่อต่อยอดไปซีเกมส์นะครับ ในส่วนของเอราวันกานิเย่ที่อยู่โอลิมปิกลียงก็คิดไว้อยู่แล้วว่าหากเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียเนี่ยอาจจะเรียกมาเพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยอยากใช้น้องๆในประเทศก่อนเพราะว่ามีเวลาน้อยนะครับและจะต้องต่อยอดไปในซีเกมส์เดือนธันวาคมนี้ด้วย ซึ่งในช่วงนั้นเอราวันก็อาจจะไม่ได้มาเล่นเพราะว่าไม่ใช่ช่วง FIFA Day นะฮะ ในขณะนี้ Man of the Match อย่างคณะคำยกครับฮีโร่ที่ทำ2ประตูในเกมเมื่อวานนี้นะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ารู้สึกดีใจครับ ที่สามารถพาทีมไปถึงเป้าหมายได้2ประตูที่ทำได้เนี่ยไม่ได้เกิดจากเขาคนเดียวครับมันเกิดจากเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันเล่นและช่วยกันอย่างเต็มที่มากกว่า การที่เขามาช่วยครั้งนี้คือต้องการที่จะให้ทีมไปเล่นรอบต่อไปให้ได้ มันเป็นความท้าทายของเราที่จะต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเพื่อยกระดับตัวเอง การแข่งขันซีเกมส์เราจะเต็มที่แน่นอนเพื่อเป็นแชมป์และเป็นการจัดที่ประเทศไทยด้วยต้องใส่เกินร้อย ปีนี้ส่วนตัวได้มีการยกระดับตัวเองในเรื่องการยิงประตูให้มากขึ้นจากการฝึกซ้อมมันต้องทำให้ได้เพื่อพัฒนาตัวเองและไปเล่นที่ต่างประเทศ การมีส่วนร่วมกับประตูในทีมชาติช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กลับไป ในนามสโมสรได้พอสมควร นะครับก็อยากจะขอบคุณแฟนบอลทั้งที่มาเชียร์ในสนามและที่เชียร์ผ่านทางถ่ายทอดสดด้วยนะครับเพราะว่าเป็นกำลังใจในการเล่นของนักเตะทุกคน แล้วก็จะทำให้เต็มที่เพื่อแฟนบอลต่อไป นะฮะนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของทาง คณะคำยกนะครับโอ้โหก็เรียกว่าสะใจแฟนบอลนะครับเมื่อวานนี้นี่ ถือว่า สุดยอดมากๆนะครับอีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมก็คือฟอร์มของเสกสรรราตรีนะครับกัปตันทีมที่ ถือว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทั้ง3เกม ยิง4ประตู2แอสซิสต์ นะครับ1แฮตทริกแบ่งเป็นมองโกเลียเนี่ย ยิง3ประตูกับ1แอสซิสต์นะครับในเกมกับมองโกเลีย เกมกับเลบานอนยิง1ประตูแล้วก็เกมกับมาเลเซียก็จ่ายอีก1แอสซิสต์นะครับนี่ก็คือฟอร์มของ เสกสรรราตรีกัปตันทีมหมายเลข5นะครับจากสโมสร ระยองนั่นเองนะครับก็ ถือว่า ยอดเยี่ยมนะครับ ก่อนที่เราจะได้ไปเล่น ซีเกมส์กันเพื่อที่จะลุ้นคว้าเหรียญทองนะฮะก็ นี่คือบทสรุป ของการแข่งขันนะครับก็สู้กันอย่างเต็มที่นะครับหัวจิตหัวใจนี่ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครยอมใคร นะครับฝนตกเล่นยากนะฮะ กว่าจะ จับจังหวะได้นี่ก็ไม่ใช่ง่ายเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถ เก็บชัยชนะได้ตามเป้าหมายนะครับคือผลการแข่งขันนี่มันแทบจะ เปลี่ยน ผลได้หมดเลยนะครับ ถ้าเสมอหรือแพ้นี่เราตกรอบทันทีนะครับแต่พอมาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมก็ทำให้เราพลิกสถานการณ์ ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จนะครับ ไปดูข่าวอื่นๆกันต่อนะครับสำหรับ ซีเกมส์ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็พูดไปแล้วนะครับว่าไทยต้องการเหรียญทองในฟุตบอล ซีเกมส์นะครับ ก็ไปดู อัปเดตเรื่องของการแข่งขันซีเกมส์กันต่อเลยนะครับเพราะว่าเราจะเป็นเจ้าภาพ นะครับเมื่อวานนี้ก็วันที่9เดือน9เลขสวยเลยทีเดียวนะครับก็ได้มีการจัดงาน นับถอยหลัง90วันครับสู่การเป็นเจ้าภาพ ซีเกมส์ของไทยนะครับ ทางดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เป็นประธานในงานแถลงข่าว9เดือน9นับถอยหลัง90วันรวมใจคนไทยเชียร์ให้สุดใจ คว้าชัยซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์นะครับเมื่อวานนี้ก็จัดงานกันที่ ลาน เบคอน2ชั้น1เซ็นทรัลเวิลด์ ก็มี ผู้ที่มาร่วมงาน คึกคักทีเดียว นะครับทางดร.ก้องศักดิ์ผู้ว่ากกท.ครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่านับจากนี้อีก90วันเนี่ย ประเทศไทยโดย3จังหวัดทั้งกรุงเทพมหานครจังหวัดชลบุรีและจังหวัดสงขลารวมทั้งประชาชนชาวไทย เราจะพร้อมใจกันเพื่อเป็นเจ้าภาพที่ดีครับในการจัดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่33ระหว่างวันที่9ถึง20ธันวาคม ให้ประทับใจผู้ที่มาเยือนครับซึ่งขณะนี้ทุกฝ่ายได้เตรียมความพร้อมทุกๆด้านอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ขณะเดียวกันประเทศไทยก็ยังได้เตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่13ระหว่างวันที่20ถึง26มกราคมปี69ที่จังหวัดนครราชสีมาควบคู่กันไปด้วยนะครับ ดร.ก้องศักดิ์บอกว่าตลอด90วันนี้เนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการสร้างการรับรู้และเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยให้มาร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อสร้างความประทับใจให้กับแขกผู้มาเยือนทั้งคณะนักกีฬาเจ้าหน้าที่ไทยและผู้ติดตามจากประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้มากที่สุดให้สมกับที่ประเทศไทยเคยมีประสบการณ์จากการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติมาแล้วมากมายหลายรายการ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงบทเพลงประจำการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่33ในเพลงที่ชื่อว่า 1% ครับซึ่งสร้างสรรค์โดยศิลปินชื่อดัง Fucking Hero ครับหรือกอล์ฟณัฐวุฒิศรีหมอกศิลปินแรปเปอร์แถวหน้าของเมืองไทย ร่วมด้วย V Violet Wautier ครับนักร้องนักแต่งเพลงและนักแสดงลูกครึ่งไทยเบลเยียม รวมทั้งยังได้รับฟังความรู้สึกแรงบันดาลใจตลอดจนความพร้อมของ6นักกีฬาที่จะเป็นตัวแทนทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่33และกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่13ได้แก่วารีระยาสุกเกษมนักกีฬาสเก็ตบอร์ด รุ่งโรจน์ไทยนิยมนักกีฬาเทเบิลเทนนิสอาเซียนพาราเกมส์วราวุธแสงสีเรืองครับนักกีฬายูยิตสู จอมคนพุ่มศรีนินนักกีฬา e-sport ศศิภาพรจันทวิสูตรและชราพรคงยศนักกีฬาวอลเลย์บอลด้วยนะครับ จากนั้นนักกีฬาทีมชาติไทย ก็ได้ร่วมกิจกรรมสร้างกระแสการรับรู้การจัดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 และกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่13 ของไทยครับ Inspire the Game คลินิกกีฬาปลุกพลังฝันที่จัดควบคู่กับงานแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ โดยได้ร่วมพูดคุยและก็สาธิตเทคนิคกีฬาของแต่ละชนิดกีฬาครับซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนที่อยู่ในบริเวณงานและบริเวณใกล้เคียงเป็นอย่างมากนะครับ ก็สำหรับกิจกรรม สร้างกระแสการรับรู้การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 ของไทยในรูปแบบโรดโชว์และทรูปคาราวาน มีกำหนดจัดขึ้นต่อเนื่องกันใน 3 จังหวัดเจ้าภาพครับประกอบด้วยชลบุรีในเดือนตุลาคม สงขลาในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็นครราชสีมาในเดือนมกราคม ปี 69 นั่นเองนะครับ เรามีเสียงสัมภาษณ์ ของ น้องเพียวอัชราพรคงยศด้วยนะครับกัปตันทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่ได้ออกมายืนยันความพร้อมก่อนลุยซีเกมส์ครับและก็มีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการคว้าแชมป์คว้าเหรียญทองให้ได้อีกหนึ่งสมัยด้วยนะครับไปฟังเสียงของน้องเพียวอัชราพรคงยศกันครับ
เพียวครับพูดถึงความพร้อมซีเกมครั้งนี้หน่อยครับ
ค่ะความพร้อมซีเกมครั้งนี้นะคะ ของทีมวอลเลย์บอลไทยตอนนี้ก็เต็มร้อยแล้วค่ะเราพร้อมที่จะมาสู้ศึกซีเกมแล้วก็พร้อมที่จะมารักษาแชมป์ของเราแล้วค่ะ
เป้าหมายในซีเกมครั้งนี้วางไว้ยังไงครับ
ก็เราต้องรักษาแชมป์ของเราให้ได้ค่ะเราต้องคว้าเหรียญกลับมาให้ได้เหมือนเดิมค่ะเราจะต้องทำให้ได้
รู้สึกยังไงบ้างที่ครั้งนี้ได้มาเล่นในบ้านตัวเอง
รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่า มันเป็นโอกาส น่าจะเป็นโอกาสเดียวเลยอะที่จะสามารถเล่นซีเกมในบ้านได้แล้วเราได้เล่นรายการซีเกมในบ้านของเราเองอะค่ะแต่ก่อนเราอาจจะเคยมองแต่คนอื่นแข่งกันตอนเนี้ยเราได้เล่นในบ้านของตัวเองอะมันทำให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเรามีโอกาสได้มาดูมหกรรมซีเกมนะคะรู้สึกดีใจ
ขอแบบว่าเชิญแฟนๆเข้ามาเชียร์ในซีเกมครั้งนี้หน่อยครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญแฟนๆทุกคนนะคะให้มาเชียร์แล้วก็มาชมในมหกรรมซีเกมครั้งนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์เอยหรือกีฬาอะไรก็ตามค่ะอยากให้มาเชียร์แล้วก็มาส่งกำลังใจให้กันเยอะๆ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องเพียวอัชราพรคงยศด้วยนะครับเดี๋ยวรอเชียร์กันแน่นอนในวอลเลย์บอลซีเกมส์นะครับซึ่งเราก็เป็นเต็งแชมป์อยู่แล้วนะครับ ส่วน กรณีของกัมพูชาที่เขาจะมาร่วมการแข่งขันซีเกมส์ที่ไทยนะครับล่าสุดเนี่ย มีการ confirm ส่งชื่อนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันซีเกมส์ที่ไทยเป็นเจ้าภาพแล้ว300คนด้วยกัน นะครับก็ทางด้านคุณธนา รองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกไทยเปิดเผยว่าอาจมีเพิ่มได้อีกนะครับตามสถานการณ์การเมืองที่ เริ่มผ่อนคลายแล้วนะครับก่อนที่จะปิดระบบวันที่15กันยายน นะครับแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เกิดความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจน กลายเป็นประเด็นความขัดแย้งระหว่าง2ประเทศนะครับทำให้หลายฝ่ายออกมาแสดงความเห็นว่า ไม่อยากให้กัมพูชาส่งนักกีฬาเข้ามาแข่งในไทยเนื่องจากเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย นะครับแล้วระบบลงทะเบียนรายชื่อนักกีฬาเนี่ย ก็ปิดไปเมื่อวันที่1กันยายนซึ่งแต่ละชาติก็ส่งนักกีฬาอย่างครบถ้วน นะครับล่าสุดทางคุณธนาชัยประสิทธิ์ครับ รองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยนะครับว่าในส่วนของจำนวนนักกีฬาตอนนี้ปิดลงทะเบียนไปแล้ว ยอดนักกีฬาอยู่ที่ 10,000 คนขึ้นไปครับส่วนกัมพูชาที่ลงทะเบียนมาตอนนี้มี300คน แต่ถ้าสถานการณ์ทางการเมืองระหว่างทั้งสองประเทศผ่อนคลายอาจจะมีเพิ่ม กว่านี้ได้ เพราะยืดอายุการลงทะเบียนให้ถึง15กันยายนนะครับส่วนประเทศอื่นๆเนี่ย ตัวเลขนักกีฬาเริ่มจะนิ่งหมดแล้ว นะฮะนี่ก็คือ การอัปเดตล่าสุด นะครับสำหรับเรื่องราวของการแข่งขัน ซีเกมส์นั่นเองนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องราวของการแข่งขันแบดมินตัน ฮ่องกงโอเพ่นกันบ้างครับระดับ World Tour Super 500 ที่เกาลูนฮ่องกงครับ เป็นการเจอกันของนักแบดมินตันไทยในประเภทคู่ผสมนะครับบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์จับคู่กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพรานมือ4ของโลกครับ เจอกับโอโม่ภัคพลธีระรัศกุลจับคู่กับปอปอซับสิรีแต้รัตนชัยนะครับ ก็แม้ถ้ายังจำกันได้บาสก็จับคู่กับปอป้ออยู่นานนะครับแต่ตอนนี้ต้องมาเป็นคู่แข่งกัน และปรากฏว่าคู่ของบาสกับเฟรมก็ทำผลงานได้เหนือกว่าโอโม่และปอป้อครับชนะไป2-0 เกมครับ 21-11 แล้วก็ 21-15 ผ่านเข้าสู่รอบ2ได้สำเร็จนะครับ ก็ในรอบ16คนสุดท้ายคู่ของบาสเฟรมนี่จะไปดวลกับผู้ชนะระหว่างเพรสลีย์สมิธ และเจนนี่ไกมือ26ของโลกจากสหรัฐอเมริกา หรืออัตนันมาลาน่าและ อินดาคายาซารีแจมมือ33ของโลกจากอินโดนีเซียนั่นเอง ไปดูเรื่องของ TK รัชนนท์ฉันทานุวัฒน์กันบ้างครับนำทีมนักกอล์ฟไทยครับประกอบด้วยพงศพักเหล่าภักดีธนวิน ลีปรินสารสมุทร ชนะชนโชคประจักษ์ชัด อัจจรวิช อนันตเศรษฐกุล และ ลับพัฒพล ลิแบโตเอราสโกเมสครับเข้าร่วมแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่น รายการ Asia Pacific Amateur Championship ที่ Emirates Golf Club สนาม Majlis Course นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับระหว่างวันที่ 23-26 ตุลาคมนี้นะครับ ชิงสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันเมเจอร์ใหญ่อย่าง The Master และ The Open ในปีหน้า โดยสมาพันธ์กอล์ฟเอเชียแปซิฟิกหรือ APGC ร่วมกับ R&A และ Master Tournament ครับจัดการแข่งขันครั้งที่ 16 โดยผู้ชนะจะได้สิทธิ์เข้าแข่งขัน The Master และ The Open อัตโนมัติครับขณะที่รองแชมป์จะได้สิทธิ์ร่วมศึก The Open Qualifying Series ส่วนผู้ที่จบอันดับ 1-3 จะได้สิทธิ์เข้าแข่งขัน The Amateur Championship ครั้งที่ 131 ล่าสุดทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้ประกาศรายชื่อนักกอล์ฟ 113 คนจาก 38 ชาติสมาชิก ที่ยืนยันเข้าร่วมแข่งขันครับโดยมีนักกอล์ฟไทย 7 รายดังกล่าว ขณะที่นักกอล์ฟแถวหน้าของภูมิภาคที่ร่วมลงสนามในปีนี้อาทิแฮร์รี่ ทาคิสจากออสเตรเลีย โจจือฉินรองแชมป์ปีที่แล้วจากจีนเป็นต้นนะครับ โดยรายการ AAC เริ่มจัดครั้งแรกเมื่อปี 2009 ตลอด 15 ครั้งที่ผ่านมาจีนครองแชมป์มากที่สุดถึง 5 สมัยครับ ตามด้วยออสเตรเลียและญี่ปุ่นชาติละ 4 สมัย และเกาหลีใต้ 2 สมัย รายการนี้ยังถือเป็นก้าวสำคัญสู่เวทีเมเจอร์ครับ โดยแชมป์เก่าอย่างฮิเดกิมาซุยามะจากญี่ปุ่นนี่คว้าแชมป์ AAC 2 ครั้งก่อนก้าวไปคว้าแชมป์ The Master ปี 2021 หรือแคเมรอน สมิธจากออสเตรเลียเจ้าของแชมป์ The Open 2022 รวมถึงนักกอล์ฟชื่อดังที่ผ่านรายการนี้มาแล้วก้าวไปประสบความสำเร็จบนเวทีโลกเช่นทาคุมะ คานายะปี 2018 เคตะ นากาจิมะแชมป์ปี 2021 แคเมรอน เดวิส อีมินอู แรนฟ็อกซ์ และคิมชิวเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ผู้เล่นที่ผ่านเวที AAC ยังสร้างผลงานในระดับอาชีพคว้าแชมป์ PGA ทัวร์รวมแล้ว 33 รายการ และแชมป์ในทัวร์หลักทั่วโลกกว่า 140 รายการเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Emirates Golf Club สนาม Majlis Course ถือเป็นเจ้าภาพ AEC ครั้งแรกครับ แต่เป็นสนามแข่งขันที่คุ้นเคยในเวทีโลก เคยจัดศึกดูไบเดเซิร์ตคลาสสิกรายการสำคัญของ DP World Tour โดยมีแชมป์เก่าอย่างเซวีบาเลสเตรอส ไทเกอร์วูดส์ รอรี่แม็กอิลรอย และเออร์นีเอลส์นั่นเองนะครับ เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของรายการเกาะกระแสกีฬาไทยในวันนี้นะครับ ช่วงหน้าอยู่กันต่อเลยกับ Motor in Trend พี่นัทและเฮียกำรออยู่นะครับ ส่วนช่วงนี้ผมนนท์ นนท์รัศมี วิมลดารากรลาคุณผู้ฟังไปแล้ว สวัสดีครับ
เกาะกระแสกีฬาไทย ดำเนินรายการโดยนนท์รัศมี เต่าน้อย อัชราเชิดชู และเจ๋งทรงศักดิ์
ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกา